ทำนายความฝันเลขนำโชค ฝันเห็นหนูกินขนม ฝันเห็นหนูแทะขนม แทะอาหาร แทะชีสนะ ฝันเห็นหนูกินขนมกินอาหารแปลว่าอะไร วันนี้เราจะใช้ไพ่ออราเคิลเปิดดวงค่ะ จะมีคนมาสารภาพรักค่ะ ท่านเป็นผู้หญิงที่สวยและก็เซ็กซี่ จะได้เงินค่ะ มีเกณฑ์ได้เงิน คุณอาจจะต้องระมัดระวังหน่อยนะ ช่วงนี้คุณอาจจะใช้เงินเกินตัว จนทำให้ต้องเอารถไปขาย เอาของไปขายอ่ะ ช่วงนี้คุณไม่ค่อยยอมรับความจริงเท่าไหร่นะ เหมือนจะแบบปิดตาข้างนึงอ่ะ เออ อาจจะต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพร่างกายด้วยนะคะ จะต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพร่างกายค่ะ มีคนอิจฉาริษยาค่ะ ฝันเห็นหนูกินขนมเนี่ย ให้ระวังความอิจฉาริษยาที่เกิดขึ้น มันจะมีคนอิจฉาริษยานะคะ เรามาดูเพิ่มเติมนะคะฝันเห็นหนูตามตำรา ฝันเห็นหนูตามตำราพราหมณ์ฮินดู การฝันเห็นหนูเนี่ยนะ บางครั้งอ่ะมันก็เป็นพรจากพระพิฆเนศนะ เพราะว่าพระพิฆเนศมีบริวารเป็นหนูชื่อมุสิกะ การฝันเห็นหนูเนี่ยก็เหมือนกับว่าคุณอ่ะอาจจะได้รับพรจากพระพิฆเนศ หน้าที่การงานของคุณอ่ะจะเจริญก้าวหน้า เพราะว่าพระพิฆเนศเป็นเทพแห่งความสำเร็จ และมีบริวารเป็นหนูชื่อมุสิกะ นางเงือก อาจจะมีคนอิจฉาคุณอะไรสักอย่างก็ได้นะ อาจจะมีความอิจฉาริษยา วิธีแก้นะคะ ก็คือให้สวดมนต์ไหว้พระค่ะ วิธีแก้นะคะ ก็คือให้สวดมนต์ไหว้พระ ส่วนไพ่ใบนี้แปลว่ามีพรรคพวกมาก เพราะว่าเจ้าหญิงเงือกน้อยเนี่ยมีบริวาร มีบริวารเยอะ เจ้าหญิงเงือกน้อยมีบริวาร มีลูกน้องดี ส่วนใบนี้ก็คือว่าให้คุณน่ะหาความสุขให้กับตัวเองมากๆ พยายามทำบุญให้กับตัวเองโดยการทำอะไรก็ได้ให้ตัวเองมีความสุข ดูหนังฟังเพลงเล่นเน็ตไปเที่ยวไปช้อปปิ้ง ใช้เงินซื้อเสื้อผ้าอะไรก็ตามอะค่ะ ก็คือว่าให้คุณเนี่ยหาพรรคพวกเยอะๆ ไปเที่ยว ไปรีแลกซ์ สวดมนต์ไหว้พระค่ะ คนที่อิจฉาก็จะทำอะไรไม่ได้นะ ทีนี้เรามาดูเลขนำโชคค่ะ เลขนำโชคนะคะ อาทิตย์จันทร์ราหูค่ะ เลขนำโชค หนึ่ง สอง แปด หนึ่ง สอง แปด ท่านใดก็ตามที่ต้องการดูดวงเป็นการส่วนตัวแบบมีค่าครู กรุณาแอดไลน์มานะคะ เอ๋จะทิ้งที่อยู่ไลน์ไว้ใต้คลิปค่ะ รับดูดวงเป็นการส่วนตัวแบบมีค่าครูเท่านั้นค่ะ